ไปบอกหมูตัวใหญ่ๆมากินเนอะ มาบอกตัวใหญ่ๆเนาะควิดบอกแห้งควิดน้อยเดียวนะ อี้ไปได้ โอ้โหดอกนี้จมไปเลยครับ โอ้ยถอนขึ้นมาแล้วโอ้โห ได้แต่ปลาตะเพียนตัวแค่นี้ ไม่แค่นี้แค่นี้ อันนี้ใหญ่ไป แค่นี้แค่นี้ มันจะปิ๊กปลาละปิ๊กปลาละเบย ปลากูจะกินท่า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 นโอ้ปลานะเบยโดนปลาอย่างนี้ ครับลุงเลย์สะพายคันนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะไปตกปลากันที่ แม่น้ำยมวันนี้เราจะแว้นมอเตอร์ไซค์กันไป มอเตอร์ไซค์แบบนี้รถพ่วงเห็นไหมเอ่ย ผมไม่เห็นไม่เห็นนะไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดูบรรยากาศแล้วกัน เราไปเปิดหมายแม่น้ำยมนะครับ มา ถึงแล้วครับถึงหมายแล้วนะครับหมายที่ผมจะตกอยู่ตรงนี้นะครับนี่ อยู่ใกล้ๆกับโป๊ะ ที่เขาดูดน้ำนะครับผม เนี่ย ผมตกอยู่ตรงนี้นะครับนี่ อยู่ตรงหัวมุมพอดีเลย ตอนแรกผมจะไปตกตรงใต้ต้นไม้แต่เข้าไปไม่ได้นะครับผม เนี่ยบรรยากาศโดยรอบกลางร่มเรียบร้อย ยังไม่ได้ลงเบ็ดนะฮะเดี๋ยวลงเบ็ดลงอุปกรณ์ตกอยู่ตรงนี้เลยนะครับตรงนี้มันจะเป็นเวิ้งเห็นไหมฮะ เวิ้งอยู่ตรงนี้ฟึบแล้วก็จะเวิ้งอย่างนี้ใช่ไหมเว้าลงไปแล้วก็เป็นถนนเป็นแม่น้ำขึ้นไปแบบนี้ ตรงนี้ก็จะเหมาะสำหรับการตกแบบชิงหลิวน้ำนิ่งๆนะครับเนี่ย ดูสิว่าวันนี้จะได้ปลากี่ตัวนะตกประมาณระยะ27นะ ดูแล้วน่าเป็น27อ่ะเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับผมติดตามรับชมนะครับ ตกปลาแม่น้ำยมครับจังหวัดสุโขทัยช่วงน้ำลดนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็ทำการ เซตอะไรเสร็จสรรพแล้วนะครับก็ตกเป็นไม้ตายนะครับ227นะฮะเป็นคันติ๊กก้าระยะ27ไม้ตายตะกั่วเบลเลอร์บาร่าเลยครับชีวิตนี้เกิดมายังไม่เคยใช้ตะกั่วใหญ่ขนาดนี้นะครับ ขอเบอร์ 0.5 ครับผมแล้วก็ สายเนี่ยตัวนี้8ปอนด์นะครับลีด ก็สายเมนก็8ปอนด์นะครับผม ส่วนทุ่นเนี่ย เป็นทุ่นที่ผมทำเองนะครับเป็นทุ่นมะละงองแงงนะฮะนี่ จะคล้ายๆกับ อะไรโค้กอ่ะ ขวดน้ำโค้กนะฮะเป็นทุ่นไม้ตาย เป็น ทุ่นดอกอ้อนะครับทำเองตัวนี้นะ ก็ว่ากันแล้วก็เหยื่อแรกลงกันเลยเนาะมันเป็นการเสียเวลา นี่เนาะเริ่มแรกทุกที่นะ ทุกที่ที่เราไปเริ่มแรกก็คือการอ่อยนะครับ อันนี้อ่อยเหยื่อแรกก่อนนะครับ ก็จะบีบปุ้ยนะครับ ไม้ตายก็ตอนแรกก็เซตก่อนเนาะ เซตให้มันปิ่มน้ำ ปิ่มน้ำอย่างนี้นะระดับน้ำอยู่อย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้แล้วก็ตัดแค่นี้นะ เสร็จแล้วก็พอตอนตกเราก็เอายางลบเกาะ แล้วก็วัดหาระดับน้ำให้มันได้แค่3ข้อ3ข้อ4พ้นจากน้ำแค่นี้ ตกได้เลยไม่ตายไม่มีอะไรมาก ตรงนี้เป็นมุมโค้งพอดีนะตรงที่ผมอยู่เนี่ยเป็นหัวมุมโค้งพอดี จับจีบฮะบีบลงไป ตั้งตก3ข้อ น้ำมันไม่ไหลตรงนี้ไม่ไหลนะตรงนี้เป็นเวิ้งพอดี มันก็เลยไม่ไหล3ข้อนะ ก็เดี๋ยวรอติดตามรับชมนะว่าการตกปลาแม่น้ำยมครั้งแรกเลยนะเนี่ยตกแบบนี้ตอนนี้เที่ยงวันแล้วนะผมมาตกตอนเที่ยง เที่ยงพอดิบพอดี เงียบกิ๊บ ดูซิว่าปลาจะกินข้าวเที่ยงกันไหม โอเคเดี๋ยวบันเทิงนะฮะ คือจะบอกว่า <laughs> อันนี้ผมมัดเป็นชุดที่ เท่าไหร่แล้วไม่รู้ มันเป็นตอครับ ข้างล่างเป็นมันที่ตอไม่ใช่ตอมันเป็นเหมือนกิ่งหญ้าครับ ถ้าเป็นตอเนี่ยงัดตึกแล้วมันก็จะเฉยๆใช่ไหมอันนี้งัดแล้วมันแบบมันโยกมากับเราด้วย นี่เป็นพวกกิ่งไม้ที่อยู่ข้างล่าง อันนี้ผมก็จะเปลี่ยนละเมื่อเช้านี้ผมใช้ชิ่งเมื่อตอนนี้มันติดกับชิ่งยาว เดี๋ยวจะเอาชิ่งสั้นๆเลย โหขอนี่หมดเป็นตลับเลยวันนี้ คือปลาเนี่ยเข้านะเม็ดเต็มหมดเลยนะ แต่วัดไม่ได้ฮะตกลอยก็ไม่ได้นะครับตกลอยยิ่งไปเกาะอยู่บนกิ่งไม้ ไม้ตายก็โอ้โหไม่รู้จะเอาไง แต่เม็ดนี่มาแบบ เยอะแยะตะแปะขี้เกลือเลย เอาลงวะ นี่นะ ชิ่งสั้นๆเนี่ยเห็นไหมแค่นี้นะชิ่งสั้นๆ คือวันนี้ วันแรกเนาะมันมาเปิดหมายวันแรก หมายธรรมชาติเลยหมายแม่น้ำเราไม่รู้เลยว่าอะไรอยู่ข้างล่าง แต่ที่รู้คือมันต้องเป็นอะไรสักอย่างที่เป็นกิ่งไม้หรือว่าตอ เอาลงไปเด้อนี่ เอานี่แหละ ตอนผมมาถึงใหม่ๆผมใช้27ตกนะครับแล้วก็27นี่วัดไม่ได้วัดปุ๊บนี่ติดเลย ก็เลยเปลี่ยนเป็น30อันนี้ที่เป็นระยะ30เอาลงไปก็กินเลยโอ้โห โอ้ลงไปก็มีอาการเลยนะฮะ เป็น30ระยะ30แล้วก็ ใช้อากาศอาหารเป็นพวกหัวอาหารอย่างนี้นะ ปล่อยไปเป็นน่าจะขันหนึ่งละ ที่เหลือก็ จับจีบ แต่ว่าไม่ได้เอาขนมปังมาเนาะ มันก็เลยจับจีบแล้วก็นวดนิ่มๆ โอ้โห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 วันนี้ไม่ได้เอาเลนตัวสองทุ่นมานะเอามาแต่อยู่บนรถไม่ได้ลงมาด้วยมันตรงนี้มันไม่มีที่ปักเสียดายมาก ไม่มีที่ปักให้เพื่อนๆดูอาการทุ่นนะ เดี๋ยวว่าคลิปต่อไปแล้วกันนะคลิปนี้ ก็ดูเป็นบรรยากาศแบบนี้ไปเรื่อยๆก่อนเนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ยผมก็ตกอยู่ประมาณเนี้ยแม่น้ำยมนะครับจังหวัดสุโขทัย ตรงที่ผมอยู่นี้น่าจะเป็นหมู่7นะตรงบริเวณที่ผมอยู่นี่นะ เพราะบ้านพักบ้านเช่าผมอยู่ตรงหมู่1ขับรถขึ้นมาประมาณ5 นาทีขึ้นตรงนี้นะ อันนี้เวลากี่โมงแล้วขอดูหน่อย ผมมาตั้งแต่เที่ยงนะครับผม โอ้ดูไม่ได้ โอ้เปิดไม่ได้ฮะ น่าจะประมาณบ่าย 2แล้วตอนนี้ เม็ดเนี่ย ขึ้นอยู่ข้างๆทุ่นนะ เสียดายนะ เอาใจให้ซูมให้เห็นทุ่น คือวัดไม่ได้เลยวัด คือวัดไม่ได้เลยวัดนี่โดนเลยนะวัดนี่ก็ติดต่อนะ อันนี้โล่งไหมไม่โดนไหม โอ้มันเสียวๆจน ตอนแรกนี่มาถึงตะกั่วหนักเลยนะแต่ตอนนี้เหลือตะกั่วเบาแล้วผมมาเล่นตะกั่วหนักนะตะกั่วหนักมีโอกาสไปฟาดโดนไอ้นี่ปลายกิ่งไม้ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือ ขอเบ็ดเนี่ยปกติเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับผมบีบให้มัน บิดลงไปอย่างนี้เลยนะฮะ เนี่ย ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่า ขอเล็กนิดเดียวอ่ะขอเบอร์ 0.5 ผมก็เลยบีบให้มันหลบเข้าไปข้างใน แค่เวลาปลากินปลาดูดผมก็ยังไม่รู้นะว่ามันจะเกี่ยวปากปลามาหรือเปล่า ไม่รู้เราหาวิธีแก้กันไปนะครับผม มันไม่ใช่ตอนะดูอาการแล้วมันเหมือนเป็นกิ่งไม้มากกว่า แล้วก็เม็ดปลานี่แบบ โอ้โห ไม่รู้มันจะเห็นหรือเปล่านะเนี่ยอยู่ตรงทุ่นกำลังตั้งเนี่ย โอ้โหแบบ สุดยอดไปเลยอ่ะ อันนี้ก็เป็นไม้ตายแบบเบาๆนะมันประมาณ ไม้ตายไม่ใช่ไม้ตายมันเป็นแตะแหละ โอ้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  ตั้ง5ตก3ผมไม่รู้เรียกว่าอะไรนะตั้ง5ข้อตก3แต่ว่าน่าจะให้มันลอยพื้นหน่อยนิดนึงไม่ให้มันลงไปข้างล่างที่สุดไม่รู้ว่าข้างล่าง โอ้โหดอกนี้จมไปเลยครับ โอ้โห ดอกนี้แบบมิดไปเลยครับทีเดียวเลยโอ้โหที่สั้นๆนะนี่ อันนี้ปักวัดแล้วไม่โดนแล้วนะครับไม่โดนตอแล้วนะฮะไม่โดนกิ่งไม้ข้างล่างนะ แสดงว่าใช้ได้นะครับเราหักเข้ามาแบบนี้นะ หักไอตัวขอตัวเกสรของ ขอเบ็ดเข้ามา ผมก็ไม่รู้ถูกต้องหรือเปล่านะ <laughs> แต่มันไม่ติดอ่ะมันไม่ติดก็โอเคนะ ไม่ติดปลาด้วยอ่ะ <laughs> เรียบร้อยดี ช่วงนี้ผมกำลังฝึกตกแบบ เบ็ดอะไรก็แล้วแต่วิธีไหนก็แล้วแต่ขอให้มันเป็นหน้าตั้งแบบนี้นะครับผมจะไม่ทอยจนสุดสายนะครับ แต่ก่อนนี้ทอยสุดสายฮะ เนี่ยเอามันตั้งไว้ ผมเชื่อว่าถ้ามันตั้งเนี่ยมันจะดิ่งลงมาอย่างนี้ และอาการปลาตอกตอกชัดมากตอกโอ้โหเม็ด เห็นเม็ดไหมเห็นเม็ดไหมครับผมอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ โอ้โหอยากให้เห็นเม็ดมากเลยนะฮะ แต่แถวนั้นนะ โอ้ยถอนขึ้นมาแล้วโอ้โห โอ้ โห บันเทิงนะบันเทิงเนอะบันเทิงเนอะถอนขึ้นมาครับตะกี้มันถอนขึ้นมาโอ้โห เดี๋ยวนะ ปั้นก็ปั้นแค่นี้นะนิดเดียวเองโอ้โหดูเม็ดดูเม็ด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 ปะตะ โมสังโคเถอะเม็ดเม็ดว่า เม็ดอะไรไม่รู้อะเม็ดปูป่ะดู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  เนี่ยเม็ดอยู่ตรงหน้าทุ่นเนี่ย ปลายเบ็ดอยู่นี่นะทุ่นอยู่ตรงนี้ เม็ดขึ้นตลอดนะแล้วมันไม่ใช่เม็ดอยู่กับที่นะมันขยับไปขยับมาเม็ด คนเหนือบนท้องจี้นะ จี้ฝา มุมนี้ตกน้ำไม่ไหลนะตรงที่ผมนั่งดีมากเลยถือว่าดีมากแต่ปัญหาคือข้างล่างเนี่ย โอ้โหดูดูดูโอ้โหขึ้นรอบทุ่นเลยครับ ดู จี้หอยเปล่าวะ <laughs> หอยเปล่าวะ ไม่รู้ยังไม่ได้เห็นตัว น่าจะปลากระมังตัว2 นิ้ว 3 นิ้วอย่างนี้นะ โอเคติดตามรับชมกันยาวๆ ยังไงนะครับดอกนี้โอ้โหเม็ดมากระจายเลยเว้ยฝั่งนู้น เอา ถอนถอนถอนโอ้โห ปลาตะเพียนเนี่ยฮะ เป็นปลาตะเพียนลักษณะนี้นะ <laughs> ได้เลยครับ นึกว่าจะไม่ได้เลยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นปลาตะเพียนทองนะครับเนี่ย ตะเพียนทอง เกล็ดสวยมากเลยแล้วก็หางสีแดงๆ สี่เหลี่ยมเป๊ะเวอร์ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเย็นแล้วนะฮะ ตอนนี้นะ3 โมงแล้วนะครับ ได้แต่ปลาตะเพียนตัวแค่นี้ ไม่แค่นี้แค่นี้ อันนี้ใหญ่ไปแค่นี้แค่นี้ โอ้เม็ดนี่แบบขึ้นเต็ม ไม่รู้เม็ดอะไร เวิร์กนี้นะ โอ้โหบันเทิงมาก บันเทิงจริงอะ เอาติดอีกแล้ว ติดอีกแล้ว โอ้โหเนาะโอ้โหแต่จริงมัดต้นนู้น เมื่อกี้ก็ขาดไปชุดหนึ่งแล้วเพิ่งมัดเสร็จเมื่อกี้นี่ไงอีกแล้วอ่ะ วันนี้หมดไปกี่ชุดแล้วเนี่ย โอ้โห มันเป็นกิ่งไม้ตรงนู้นน่ะเห็นไหมเนี่ย มันน่ะ มาไหมมา โอ้โหไม่ขยับเลยอ่ะ action ลงทั้งคัน เห็นไหมต้นไม้ต้นนู้นมันดิ้นอยู่ โอ้โหตอมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย โอ้โห ใกล้ๆนี่เอง เอาวะดึงวะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม เฮ้ยเรียบร้อยดี เสียงดังฟังชัดโอ้โหไปเรียบร้อย ไปอีกแล้วหนึ่งจุด มัดจนพอขี้คานมัดเบ็ดนะวันเนี้ยเอ้ยมัดติดแตะติดว่านี่พัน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 เยอะพันเยอะพันเยอะเอ้ยนอนดึง เพื่อดเดียวอยู่เลย เมื่อกี้แวะไปกินก๋วยเตี๋ยวยายเพกมา อิ่มไปอิ่มแง่ว กินไป3ถ้วย กินเล่นๆนะกิน3ถ้วย ตอนนี้ตาเริ่มละมาละตาเริ่มง่วงนอนแล้ว วันนี้ก็ถือว่าเป็นการมามัดสายแล้วกันนะ มัดเสร็จดึง ปึ๊ดนี่อยู่ ปล่อยอย่างเงี้ยไม่ต้องไปหรูหราสวยหรูอะไรมากแค่นี้แหละเดี๋ยวมันก็ติดอีกอะ แล้วก็ปั้นเหนียวๆนี่นะ แล้วก็หย่อนตรงหิมๆนี่แหละ หิมๆนี่เลย อ้าวหย่อนเด้อ อ้าวหย่อนครับหย่อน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 ตรงไหนอย่างนี้ปั๊บหย่อนแล้วเนอะ หย่อนเข้าไป เหยื่อไอ้พอเห็นแล้วเห็นกิ่งไม้นั้นแล้วรู้ว่าอ๋อมันอยู่ตรงนั้นนี่เองอีกิ่งไม้เนี่ย เหยื่อไอ้นี่แน่ตรงนี้แล้วกันหลบมาหน่อย ถอน ตอก ปลาเล็กปลาเล็กปลาเล็ก เอาสวิงมานะวันนี้เราไม่ได้มาไม่เอาสวิงมานะเหลือแต่กระชังไม่ได้เอามา ตอกวัดแม่งเลยโดนแล้วเย้นี่แน่ใส่เบลอเบลอแล้วมึงปอเลยวะ เนี่ย เอา หลุดฮะ แล้วไปติดกิ่งไม้อีกเอา โอ้ โอ้ยกิ่งไม้เยอะแยะเลยโดนปลาแล้วนะครับเมื่อกี้ แล้วก็หลุดไปแล้วครับ หนึ่งสองสาม เหนียวไปเหนียวเงาสายนี่ โอ้แน่ พอจะหลุดก็หลุดนะตาเฉย โอ้ นี่กลับเงา เฮ้อนี่เหรอแฮะติดอีกแล้วอ่ะ มันจะปิ๊กบ้านแล้ว ปิ๊กบ้านแล้วเบย โอ้ อะไรวะ โอ้โห บ่เฮ้ย หานี่บ่เฮ้ย โอ้ย ปูด โอ้ บ่ปูดโหที่โล ไม้เก่าเหรอ โอ้ ปะโถ โถ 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 พอเต๊อะ ขอจะปะงางหมด บ่บอกนี่ฮะ ปิ๊กบ้านนะนี่ เขาจะกลับบ้านแล้วนะ ไม่เป็นไร เราจะมันขาดชุดเนี้ย เราจะกลับบ้านแล้ว ถ้ามันได้เก็บไปป่านะ อ่ะ บ่ใส่สายเซฟบ่เฮ้ย อีบ่ะ พอละ ยังได้ไปไงกันบ่ะ คือเหยียบตรงนี้นะ เราไม่ไปข้างหน้าแล้วนะ เมื่อกี้เราขยับไปข้างหน้าใช่ไหม เดี๋ยวมันโดนตรอไง ตรงนี้น่าจะไม่โดนตรอ เพราะเราขยับเข้ามาแล้ว เราขยับเข้ามาแล้วนะ หวังว่าคงไม่โดนตรอเลยจ้ะ โอ้ ปลาขมอะ โอ้ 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 มันจะปุ้ง ปลาเล็กนะ ไม่ใช่ปลาใหญ่หรอกเนี่ย ปลาเล็กน้อย เข้าเยอะ มาใส่สายเซฟกว่าเดียม โอ้ นั่น หาว่าละ หลอนตัวเก่ามา หลอนตัวเอง เอาบะ โอ้ นั่นเติบเฮ้ย หานี่ แก้วคำ โอ้ โอ้ ปลาจะกิน หั้น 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 โอ้ ปลานะเฮ้ย โดด โดด ปลาอย่างนี้ ปลาอะไรครับ โอ้ ปลากดครับ โอ้ โอ้ ปลากด ปลากด นี่ปลากดครับ ปลากดแม่น้ำ โอ้ โอ้ ปลากดเนอะ ดู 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 ไม่ใช่ขยงนะ ขยงจะเป็นอีกอย่างนะ ขยงจะไม่มีหนวดยาวขนาดนี้ อันนี้ปลากด โอ้ โอ้ ผมไม่ได้เห็นปลากดนานนั้นเนี่ย โอ้ ปลากดแม่น้ำยมครับ โอ้ มาแล้วบ่เฮ้ย มาแล้วบ่เฮ้ย เอาไปกันเด้อ ไปบอกหมู่ตัวใหญ่ๆ มากินเด้อ มาบอกตัวใหญ่ๆ เนาะ ควิดบอกแฮง ควิดน้อยเดียวนะ อี้บ่ได้ <laughs> เมื่อกี้ถือเป็นปลากดตัวแรก ปลากดเป็นปลากดตัวแรกที่ผมตกได้นะ ผมไม่ค่อยตกปลากดได้นะ เป็นครั้งแรก ถือเป็นครั้งแรกในชีวิตด้วย ครั้งแรกในชีวิต ตัวแม่งโคตรใหญ่เลย แค่นี้ <laughs> นิ้วก้อย อันนี้โป้งก็ได้ ยอมหุ่มหน่อย เอามากินมากิน ไม่กินฉันจะกลับแล้วนะ พอจะบอกว่ากลับแค่นั้นเม็ดแม่งนะขึ้น พอบอกว่าจะกลับแค่นั้นเองอะ เม็ดแม่งขึ้นเต็มเลย จะฟิกแล้วครับ 4 โมงเย็นแล้วครับผมมาตั้งแต่เที่ยงอ่ะเอา อ้อยแล้วเอากินเอากินกันกินกันแล้วแต่คือเอา บอกได้เลยว่าโมงนี้มันจริงๆ ต่อเยอะชิบหาย อีตอนมาถึงตอนแรกๆนะ ไม่มีตอหรอก <laughs> ที่อย่างนี้แบบก็พวดพวดเลย ตอนมาถึงใหม่ๆนะ ตอนวัดระดับน้ำอ่ะ มันไม่มีตอนะ ไม่มีอะไรเลย พอตกไปได้สัก 2-3 ไม้มั้ง หูเรื่อง เอ้ยหานี่เบอร์เฮ้ย ก็ถือว่า เป็นการมา ให้อาหารปลาอีกวันหนึ่งนะครับหมายธรรมชาติ เป็นการตกปลาแม่น้ำยมแบบนั่งตกชิงหลิวในครั้งแรกนะฮะเมื่อกี้ได้ปลากดไปตัวหนึ่ง ที่เหลือก็เป็นปลาตะเพียนทองนะ ไม่แน่ใจว่าที่อื่นอาจจะเรียกปลาหางแดงปลาอะไรเนี่ยนะที่สีแดงๆอะนะ ปัญหาตรงนี้คือ ข้างล่างมันจะเป็น หญ้าตัวนี้เนี่ยกิ่งเนี้ยนี่เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมครับเนี่ย หญ้าอย่างเงี้ย โอ้โหเหนียวโคตรพ่อโคตรแม่เลย เหนียวชิบหาย อ่ะโอเคก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมมหรสพลุงเลย์สะพายคัน ลุงเลก็ไม่ค่อยมีคลิปได้ออกคลิปเท่าไหร่นะเพราะที่ช่วงนี้ติดขายของอยู่เนาะ ก็แต่ก็จะพยายามหาเวลาว่างแบบนี้นะครับมาตกทุกวันแล้วก็ มาอ่อยตรงนี้ทุกๆวันแล้วก็เดี๋ยวทำคลิปให้เพื่อนๆดู จริงๆผมอยากได้ปลากายกับปลาอะไรเนี่ยเขาบอกว่ามีปลานิลมีปลานิลด้วยนะ แต่วันนี้โชคดีได้ปลากดนะตัวขนาดนี้ถือว่าได้นะเป็นตัวแรกด้วย ไปกลับมาเนาะ เดี๋ยวก่อนที่คนที่บ้านจะโทรตามเราจะเริ่มรีบกลับ ครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับเจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย เอ้ย
Know you've been a good friend, been there through the thick and thin, and I know it's never gonna end. 'Cause you've been a good friend.